สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ การงานการเงินความรักของแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพยานุสนะคะ สื่อพลังว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นเรื่องงานที่ดีค่ะ เกี่ยวข้องกับแผนงานที่ต้องใช้สติปัญญา และก็ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ มีความเป็นไปได้ค่ะที่จะได้พบกับความก้าวหน้า จะได้รับ การมอบหมายหรือการชี้ช่องทางนะคะ ให้ประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณก็จะมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจได้มากขึ้นด้วย มีเกณฑ์การเดินทางในระยะใกล้นะคะ จากเรื่องของหน้าที่การงานนี่แหละค่ะ ในส่วนของการเงินแล้วเนี่ยคุณก็จะพบว่าผลงานที่คุณทำไว้เนี่ยนะคะ สามารถงอกเงยเป็นผลตอบแทนที่น่าพอใจให้กับคุณได้นะคะ มีความกระตือรือร้นสูงในการหาเงินหาทอง แล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งการลงทุนใหม่อีกด้วยนะคะ การขยายงานเพิ่มเติมนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยการฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องรักได้ผ่านพ้นไประยะหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้คุณจะรู้สึกเบาขึ้น แล้วก็รู้สึกสบายมากขึ้นกับเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ยสามารถรับมือกับปัญหาเรื่องของรักๆใคร่ๆได้ดี ดูแล้วไม่มีอะไรน่ากังวลใจสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในเดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ